สวัสดีครับนะฮะวันนี้เสียงลมแรงหน่อย นะฮะ เออแต่ว่าก็น่าจะเบากว่า อ่าอยู่ทุ่งนาอยู่ move on มาที่โรงเรียน <laughs> เออออกไปทุ่งนานี่คนเลี้ยงวัวก็ไม่กวนเว้ยนะฮะเออเวลาเราจะทำงานนี่ต้องมีคนเข้าไปแบบ อะไร ขนาดนั้นนะฮะ ก็ต้องหาที่หลบใหม่เพราะยังไม่มีสตูดิโออยู่บ้านคนก็เข้ามาบ้านเยอะเออไม่รู้ว่าเข้ามาทำไมบ้านผมเนี่ย <laughs> เออไม่มีที่เงียบๆนะฮะนั่งคุยนั่งโม้เออต้องหาที่เงียบๆนั่งโม้ เพราะคนเยอะเดี๋ยวมาโม้สวนกันเดี๋ยวก็สุดท้ายก็ ไม่ได้ อ่าเขาเรียกนะไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ ไม่ได้ เออไม่ได้สับไม่ได้ไม่ได้สับไม่ได้ความนะฮะ อ่ะนะครับวันนี้ก็ มาชมอ่าเขาเรียกอะไรพระซุ้มกอเออ พระซุ้มกอเนี่ยนะฮะ พระซุ้มกอนะฮะเดิมทีก็ขึ้นกุที่กำแพงเพชร เขาเรียกว่ากุลานทุ่งเศรษฐีก็ขึ้นกันอยู่หลายพิมพ์ไม่รู้ว่ามีพิมพ์อะไรบ้างหลักๆที่นิยมกันก็พิมพ์ลีลาเม็ดขนุน นะฮะแล้วก็พระซุ้มกอนี่แหละนะครับที่หลักๆที่นิยมกันหลักๆก็ซุ้มกอนี่แหละนะฮะ ราคาก็สวยๆก็ว่ากันหลายสิบล้าน <laughs> หลายล้านนะฮะหลายล้านหลายสิบล้านเลยแหละสำหรับพระซุ้มกอนะครับตาม ใบลานหรือใบจารึกเนี่ยนะฮะที่เขาจารึกไว้เขาบอกว่ามีพระชุด กรุทุ่งเศรษฐีเนี่ยลานทุ่งเศรษฐีเนี่ยไม่ใช่เฉพาะซุ้มกอนะ เขาน่าจะเหมารวมเนาะทุกทุกทุกพิมพ์ไหมหรือเฉพาะพระซุ้มกออันนี้ก็ไม่ทราบเนาะแต่ว่าก็ต้องหมดทั้งหมดแหละทั้งพระกุที่บรรจุนั่นแหละเขาบอกว่า อ่ามีกูไว้ไม่จนนะครับมีกูไว้ไม่จนเขาบอกว่าถ้าใครมี อ่า พระตระกูลทุ่งเศรษฐีนะฮะหรือพระลานทุ่งเศรษฐีเนี่ยไว้บูชานะฮะก็จะมีกินมีใช้นะฮะไม่อดไม่อยากก็เลยเป็นที่มาของคำว่า อ่ามีกูไว้ไม่จนนั่นเองนะฮะทีนี้ก็ ราคาก็หลายเขาเรียกว่าหลาย แพงนะฮะหายากด้วยนะฮะขึ้นกุแต่ก็ขึ้นกุแบบก็ขึ้นเรื่อยๆนะก็เห็นอยู่ในโพสต์ไม่รู้ว่ากุอะไรเขาก็ไปขุดกันเขาก็เจอกันเยอะอยู่นะฮะ ก็เจอกันเรื่อยๆไม่ใช่เจอกันเยอะหรอกก็เจอกันเรื่อยๆอยู่ นะครับแต่ว่ามันจะเป็นยุคไหนเขานิยมกรุไหนเออขึ้นขึ้นอยู่กับว่าทุกวันนี้เขาไม่รู้ว่าเขานิยมกรุไหนก็น่าจะนิยมกรุแรกๆนั่นแหละที่สมเด็จพระจารย์โตไปได้ใบลานมานั่นแหละ นะครับก็เป็นต้นแบบของสมเด็จวัดระฆังนะที่เป็นพิมพ์แบบอ่ามีซุ้มระฆังอย่างเงี้ยเออเป็นซุ้มแค่เหมือนกอไก่เขาก็เรียกว่าซุ้มกอกอก็คือกอไก่นะกอไก่นะไม่ใช่กอไผ่พระซุ้มกอไผ่อย่าไปคิดว่าไปเจอในกอไผ่ไม่ใช่นะฮะที่เรียกว่าซุ้มกอเรียกว่าลักษณะโค้งอย่างเงี้ย อ่าเหมือนกับกอไก่ไงเนี่ยเขาเรียกว่าพระซุ้มกอนะครับ ทีนี้ก็ อ่าเมื่อมีราคาแพงนะฮะก็ของเก๊ก็เยอะนะฮะแล้วก็ อ่าเราก็ไปหาที่ เขาเรียกอะไรอาจจะขึ้นกุที่อื่นบ้างเป็นพิมพ์ที่ขึ้นกุที่อื่นบ้างกุลานดอกไม้บ้างกุอะไรบ้างก็แล้วแต่ว่าเราจะไป อ่า หาเจอนะครับไม่งั้นก็ไปหาพระเกจินะครับพระเกจิก็มีการถอดพิมพ์กันก็ อ่า ก็หลายสำนักเหมือนกันมีการสร้างใหม่ขึ้นมาบ้างนะฮะมีการถอดพิมพ์ด้วยอย่างองค์นี้นะฮะไม่ใช่ซุ้มกอกำแพงเพชรนะฮะอันนี้เป็น <laughs> ผมคิดว่านะเอาความคิดผมนะฮะเพราะว่าอ่าเป็นพระที่ถอดพิมพ์นะฮะพระถอดพิมพ์ นะครับแต่อันนี้ไม่ใช่เนื้อไม่ใช่เนื้อดินนะครับอันนี้ไม่ใช่เนื้อดินนะครับอันนี้เป็นเนื้อเป็นเนื้อผงยา เหมือนกับเป็นเนื้อผงยานะฮะนี่ ลงกล้องหน่อย หลบแดดเห็นไหม อ่ะเอียงหน่อย มือบัง อ่ะ ย้ายสถานที่แล้วมันไม่เหมาะ เออ นี่ เพราะอยู่ที่เดิมพวกก็ไปกวนไง <laughs> พวกไปกวนเออก็เลยต้องย้ายที่นะฮะนี่ นะฮะเป็นเนื้อผงยา นี่ครับเนี่ยนะฮะไม่ใช่เนื้อดินนะฮะนี่ เป็นเนื้อเป็นเนื้อแบบคล้ายๆเป็นผงยานั่นแหละ นะ นะฮะไม่ใช่เนื้อดินนะฮะนี่ นี่ผงยาผงว่านอะไรอย่างเงี้ย เป็นแบบคล้ายๆผงยาผงว่าน อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยไม่ใช่เนื้อดินนะฮะถ้าเนื้อดินจะเป็นอีกแบบหนึ่งเนื้อดินก็จะเป็น อ่าเนี่ยจะเป็นเนี่ยพวกนี้เป็นเนื้อผงไงเนี่ยมันไม่ใช่เนื้อดินนะเนี่ยเนี่ย เป็นเนื้อผงยาคล้ายๆกันเนี่ยแหละเหมือนกันนี่แหละเนี่ย เห็นไหมฮะ อ่ะเป็นผงยาถ้าเป็นเนื้อดินก็ อ่ะ ไหนอ่ะ เออถ้าเป็นเนื้อดินก็จะเป็นอย่างนี้ไงนี่ นี่เนื้อดินเออถ้าเป็นเนื้อดินก็จะเป็นอย่างนี้ นะ ไหนล่ะเนื้อดิน อ่านี่ถ้าเป็นเนื้อดิน นะฮะ เนื้อดินเนี่ยมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ อ่ะนี่ถ้าเป็นเนื้อดินจะเป็นลักษณะอย่างนี้อันนี้เป็นเนื้อเนื้อ เนื้อผงยา นะฮะนี่คนละอย่างกันนะฮะ นี่ นี่เนื้อดิน นะ ชัดไหม เพราะว่าพอย้ายมาแล้วมันนี่ นั่งตากแดดนะท่านผู้ชม เพราะว่าแสงไม่พอเราก็ต้องมานั่งตากแดดให้ทำคลิปให้ดูนี่แหละอดทนขนาดไหนเนี่ย <laughs> นะฮะนะ นะครับผม ก็ เนื้อผงยาก็ถอดพิมพ์นะฮะโดยหลายสำนัก นะฮะแต่ที่หลักๆที่เราไปค้นเวลาเรา เราพิมพ์ Google เข้าไปเนี่ยนะฮะเรากด อ่าค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตหรือ Google เข้าไปเนี่ยนะฮะ ถ้าเราพิมพ์คำว่าพระซุ้มกอเนื้อผงยานะฮะก็จะขึ้นปุ๊บทันทีเลยว่าหนึ่งในสำนักหรือวัดที่ถอดพิมพ์นะฮะของพระ อ่าต่างๆไว้อีกเยอะอีกอีกวัดที่เป็นหลักๆเลยนะฮะก็จะเป็นวัดกลางบางแก้วนะครับหลวงปู่บุญเนี่ยนะฮะก็ถอดพิมพ์นะฮะวัดกลางบางอ่าถอดพิมพ์พระซุ้มกอไว้เหมือนกันแต่ว่าอันนี้ความเก่าไม่ถึงนะพิมพ์ก็ไม่ใช่ถ้าเป็นของหลวงปู่บุญก็จะเป็นอีกแบบนึง นะฮะเป็นอีกแบบนึงแล้วเนื้อหาก็จะเก่ากว่านี้นะฮะแต่ว่าถ้าเราไปดูที่เขาขึ้นข้อมูลไว้ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะฮะที่ออกเป็นพิมพ์ลักษณะเนื้อหาประมาณนี้ก็จะเป็นของหลวงปู่เพิ่มนะฮะหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้ว นะครับถ้าจะเป็นอ่า มาเขาเรียกอะไรนะ คือมีการถอดพิมพ์มาทุกช่วงไม่รู้ว่าหลวงปู่เจือเนี่ยจะถอดพิมพ์ด้วยหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าถ้าเราไปค้นดูเนี่ยก็จะเป็นของหลวงปู่เพิ่มซะส่วนมากเขาจะเล่นเป็นหลวงปู่เพิ่มเนื้อขมิ้นเสก เออเนื้อขมิ้นเสกผงยาจินดามณีอะไรประมาณนั้นแหละนะครับของหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะครับเราถ้าเราไม่มั่นใจเราไม่แขวนก็ได้ <laughs> นะฮะเพราะว่ามันก็ไม่ได้บอกอะไรนะฮะมากมายแต่เราอาศัยความมั่นใจนะฮะมัน เขาเรียกอะไรมันไม่เก๊หรอกนะฮะเออมันไม่เก๊หรอก เนี่ยนะฮะเพราะว่ามันเป็นเป็นเป็นพระถอดพิมพ์ไง นะครับพระถอดพิมพ์ มันก็เบลอๆหน่อยตื้นๆหน่อยนะฮะพระถอดพิมพ์จะ ดูเป็นแบบตื้นๆเบอร์ๆแต่เราก็ อาศัยดูเขาเรียกอะไรนะ ดูเนื้อหาเอานะดูความเป็นเนื้อ นะฮะเป็นเนื้ออ่าเขาเรียกนะอ่าใช้ความชำนาญในการดูเนื้อเอาค่อยๆดูเอานะครับส่วนผมก็มีความคิดเห็นว่าก็ ไม่ใช่ความคิดเห็นหรอกก็ไปตามเขานั่นแหละที่เขาลงข้อมูลไว้เป็นของหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะครับอืมถอดพิมพ์เป็นพระซุ้มกอเนาะ ผงยาวาสนาจินดามณีก็เป็นก็เลยเป็นต้นตำรับก็มีการสร้างอยู่หลายสำนักนะฮะมีการเขาเรียกถ่ายทอดพุทธคมมาทางด้านนี้อีก อ่า ก็เยอะหลายสำนักอยู่นะฮะเกี่ยวกับผงยาจินดามณีนะฮะก็ลองไป อ่า ค้นสืบดูนะครับก็มีหลายสำนักชอบสำนักไหนก็ นั่นแหละฮะเช่าหา อ่าสำนักนั้นโอ้ลมแรงมากเลย <laughs> ลมส่งท้ายหน้าหนาวเนาะเออนะครับนี่ นะครับ อ่ะตอนทำงานทำไมไม่ลมแรงบ้างเนี่ย <laughs> ร้อน นะฮะก็จะประมาณนั้นนะครับส่วน ยุคหลังๆนะฮะก็ก็มีการสร้างแต่เป็นพิมพ์เอกลักษณ์ของวัดกลางบางแก้วเลยเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นพิมพ์ลักษณะอย่างนี้นะ นี่ พิมพ์ลักษณะของวัดกลางบางแก้วเนี่ยนะฮะก็เป็นพิมพ์พระแบบ อ่าเขาเรียกกันนะเป็นพิมพ์กีบบัวบ้างเป็นพิมพ์อะไรบ้างแต่ว่าก็จะเป็นสะดุ้งกลับสะดุ้งกลับก็คือปกติ อ่าแขนแขนของพระเนี่ยจะจะวางทางนี้ใช่ไหมฮะแต่ก็เปลี่ยนสลับมาวาง เออ เดี๋ยวหาก่อนเออดิ อ่ะเปลี่ยนสลับมาวางด้านนี้นะฮะด้านนี้เนี่ยนะก็เลยเขาเรียกว่าเป็นพิมพ์สะดุ้งกลับนะครับพิมพ์สะดุ้งกลับ อ่าหลักๆนะฮะที่เป็นพิมพ์สะดุ้งกลับก็จะเป็นทางสายวัดกลางบางแก้วแหละต้นตำรับก็หลวงปู่บุญนะครับแต่ว่า อ่าทางสายใต้นะครับทางภาคใต้ก็จะมีพระพิมพ์ประเภทนี้เหมือนกันอันนี้ผมก็หาที่ยังไม่เจอหรอก แต่เดาๆก็น่าจะเป็นทางวัดกลางบางแก้วทำย้อนยุคนั่นแหละปีใหม่ๆนี่แหละปีสี่สิบกว่าๆสามสิบกว่าๆสี่สิบกว่าๆถึงแม้กระทั่งห้าสิบด้วยซ้ำแต่ยังหาไม่เจอว่า เกจิท่านไหนสร้างนะฮะแต่ก็เป็นพระใหม่นี่แหละนะครับผมในส่วนของ พระสายวัดกลางบางแก้วนะครับอันนี้เป็นพระที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับพิมพ์สะดุ้งกลับนะครับเออแต่อันเนี้ยค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะมันต้องอาศัยดูเขาเรียกนะ ดูอ่า ดูเนื้อผงเป็นอ่ะนะฮะดูเนื้อผงเป็นอันนี้มันเนื้อผง อ่า ผงยานะครับไม่ใช่เนื้อดินถ้าเนื้อดินจะเป็นอย่างนี้เออเนื้อดิน อันนี้นะฮะอันนี้ก็ไม่รู้ว่าสร้างสำนักไหนแต่ว่า อ่าเป็นพระซุ้มกอแต่เป็นพิมพ์จิ๋วนะฮะพระซุ้มกอ แต่เป็นพิมพ์จิ๋วผมเห็นเป็นน่ารักดีไม่รู้ว่าทำทำอ่าทำเก๊หรือเปล่า นะฮะแต่ว่าเก๊ผมก็เอาไม่ใช่เช่านะแบบแถมมามันอยู่ในซองเนี่ย เนี่ย มันอยู่ใน มันอยู่ในซองเดียวกันเนี่ยกับอ่าวัดศาลาปูนเนี่ย นะฮะอยู่ในกองในกองแต่ว่าในซองเนี้ยในถุงพลาสติกอันเนี้ยมันมีอยู่สามองค์นี่ จะมีไอ เม็ดน้อยหนาวัดศาลาปูนนะครับพระเม็ดน้อยหนา วัดศาลาปูน องค์เล็กๆเนี่ยเห็นไหม นี่ องค์เล็กๆอ่านี่ เออซื้อมานะในกองเขาเรียกอะไรกองละยี่สิบบาท <laughs> เออซื้อมากองละไอ้เท่าไหร่นะสามสิบบาทยี่สิบบาทสาม เออสามองค์ร้อยนี่แหละนะฮะเห็นเห็นแบบเออดูจิ๋วหลิวน่ารักดีเออว่าจะมาเลี่ยมแขวนเหมือนกันนะปลอมก็แขวนไม่ใช่อะไรหรอกเราไม่ได้แขวนพระองค์เดียวเราแขวนหลายองค์เนี่ย อันนี้คือพระซุ้มกอเนี่ยถ้าเป็นเนื้อดินอย่างนี้ นี่ นี่เห็นไหมฮะเนื้อดินอันนี้คือเนื้อดินนะฮะนี่ มันจะต่างกันกับเนื้อผงยานะ นี่ ถ้าเนื้อผงยาก็เป็นอย่างนี้ นะเนื้อผงยา นะครับจะเป็นอย่างนี้ถ้าเป็นเนื้อดินเนี่ย ก็จะเป็น อ่า อย่างนี้นะฮะอันนี้คือเนื้อดินนะพระซุ้มกอพิมพ์จิ๋ว ดูเล็กๆน่ารักดี นะฮะไม่รู้ว่าเกจิท่านไหนสร้างนะครับนี่ หรือถ้าเป็นเออนี่ หรือเป็นพระโรงงานหรือเป็นพระอะไรผมก็ยังหาที่ไม่เจอ นะครับแต่ว่าไม่ใช่เขาเรียกนะ ไม่ไม่ไม่ใช่พระซุ้มกออย่างเป็นกุพระซุ้มกออย่างแน่นอนนะฮะนี่ ซูมยาก นะฮะนี่ ไม่ใช่พระกุ นะฮะนี่ถ้าพระกุเนื้อกำแพงเพชรมันจะเป็นอย่างนี้ ไหนกันนะ พระซุ้มกอนี่ ชัดไหม อ่ะเนี่ย พระโอ้ยชัดไหมเนี่ย เออนี่ ถ้าได้เนื้อลักษณะอย่างเงี้ยพระซุ้มกอเนี่ย ชัดไหมโอ้ไม่ชัดเนาะเอาเนี่ยถ้าได้เนื้อลักษณะอย่างเงี้ย นะฮะพระซุ้มกอเนี่ย นะครับพระซุ้มกอเนี่ยถ้าได้เนื้อลักษณะอย่างนี้นี่ เนี่ยไว้ใจได้เลยนะฮะเนี่ยเป็นเนื้อของพระสกุลทุ่งเศรษฐี นะฮะชัดไหม อ่ะเนี่ย เพราะว่าผมไม่ได้แกะกรอบนะตรงนี้เคยทำคลิปไปแล้วนะฮะนี่ถ้าเป็นเนื้อลักษณะอย่างเงี้ย เอ๊ะมันไม่ชัดเนาะ นี่ นี่เออนี่ นี่ถ้าเป็นเนื้อลักษณะอย่างเงี้ยเออเนี่ย นั่นแหละฮะก็คือแท้ได้เลยนะฮะเพราะองค์นี้เป็นพระเขาเรียกนะพระลูกแป้งเดี่ยวไง พระนางพระนางพิมพ์เดี่ยวลูกแป้งเดี่ยวหรืออะไรนี่แหละนะครับนี่ เป็นพระ ทุ่งเศรษฐีนั่นแหละถ้าซุ้มกอได้เนื้อแบบนี้นี่นะฮะได้เนื้อแบบนี้นี่ ก็ถือว่าเจ๋งเลยนะฮะนี่ เนื้อไม่ใช่ถ้าเป็นเนื้อแบบเนี้ยนะฮะเนื้อแบบเนี้ยโอเคเลยนะครับนี่ อันนี้เป็นเนื้อผงยาเนี่ยเนื้อนี้ก็ไม่ใช่เห็นไหมฮะ นี่ อ่ะ นั่นเห็นไหมฮะไม่ใช่นะฮะนี่ เนื้อมันจะออกเป็นแดงๆส้มๆมีมวลสารมีแร่มะขามวิ่งเนี่ยอันนี้เห็นไหม นะถ้าเป็นเนื้อ ของซุ้มกอโอ้ยลมแรง ลมมันพัดไปด้านไหนกันแน่เนี่ย เออลมตีวนลมตีวน อ่ะ นะฮะนี่ ฟืบนี่โอ้ยอยู่ในกรอบไม่เห็นนะท่านผู้ชมไม่ได้แกะ สะท้อนแสงด้วยดิ อ่ะเนี่ยเห็นไหม นี่ ท่านซุ้มกอได้เนื้อแบบเนี้ยนะฮะนี่ได้เนื้อแบบเนี้ย จะโอเคเลยนี่ นี่เออนี่นี่ ซุ้มกอเนี่ยถ้าได้เนื้อแบบเนี้ย นะฮะก็ โอเคเลยแต่ว่าก็เนี่ยก็ไม่ค่อยได้เจอถ้าซุ้มกอได้เนื้อแบบเนี้ยนะฮะโอเคเลยเห็นไหมฮะนี่ นี่ต่างกันนะนี่ พระกุกับพระที่ทำขึ้นใหม่ นะครับซุ้มกอถ้าได้เนื้อแบบนี้เนี่ย โอเคเลยผมชอบเลยนะครับใครไม่ชอบก็ช่างเลยผมชอบ <laughs> นะอ่ะนะเห็นไหม นี่วางเทียบปุ๊บ นะเดี๋ยวนี่เอา อ้าวแน่ ฟึบนี่ วางเทียบอย่างนี้เลย นี่ เห็นไหมฮะนั่น ถ้าได้เนื้อเนี่ยซุ้มกอเนี่ยถ้าได้เนื้อแบบอยู่ในกรอบอย่างเงี้ยเออเนี่ยมันถึงจะดูดีผมชอบเนี่ยถ้าเป็นซุ้มกอเป็นกุนะถ้าจะเล่นเป็นพระกุนะ ผมจะเลือกเนื้อที่อยู่ในกรอบนะครับเออเนี่ย เนี่ยเห็นไหมฮะ เนื้อพระกุก็จะประมาณนั้นนะครับผมอ่ะ นะครับแต่ว่าเราแขวนเราก็เอาแค่ชอบนะฮะเอาแค่ชอบเราชอบเราก็แขวนเนี่ย ผมก็ชอบนะองค์เนี้ยแขวนองค์นี้ก็ ก็ว่าจะแขวนเหมือนกันแต่องค์องค์ชอบองค์จิ๋วมากกว่าพระเออเป็นพระที่แบบไม่มีในสารระบบก็ช่างเป็นพระปลอมก็จะแขวนอยู่นะเพราะว่าเราไม่ได้แขวนองค์เดียวไงเนี่ยอย่างผมแขวนอย่างเงี้ยอย่างผมแขวนผมก็แขวนหลายองค์เงี้ยเห็นไหมฮะแขวนห้าองค์อย่างเงี้ยเออมันต้องมีองค์ไหนองค์หนึ่งเนี่ยที่มีพุทธคุณ <laughs> นะฮะนี่เห็นไหมแขวนอย่างเงี้ยนะแขวนเยอะ เออแล้วก็แขวนหลายๆองค์เอาอย่างเงี้ยนี่ซุ้มกอไม่มีอันนี้พระเชตุพน นี่สุโขทัยดินสุโขทัยอันนี้ดินสุโขทัย อันนี้ดินกำแพงเพชรเห็นไหมฮะอันนี้ดินดินกำแพงเพชรอ่าจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ ดินกำแพงเพชรจะเป็นลักษณะอย่างนี้อันนี้ดินสุโขทัยนี่ดินสุโขทัย จะประมาณนี้ เออ นะครับ แล้วก็ ไม่มีซุ้มกอเออไม่มีซุ้มกอผมก็แขวนของไอ้เจ้าคุณโพวัชยพฤกษ์มาลาแทนนะฮะเออนี่ซุ้มกอเจ้าคุณโพวัชยพฤกษ์มามาลาถ้าจำไม่ผิดนะนะครับเออก็แขวนไปอย่างนั้นแหละนะครับผมอ้าว โอเคนะครับสำหรับรายการไร้สาระนะฮะก็ไม่มีสาระเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับแต่ทำคลิปยาวจังเลย <laughs> ใครที่ชื่นชอบพระซุ้มกอเนาะก็ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับส่วนผมก็ มองเป็นแนวทางนี้ก็คือว่าตามข้อมูลที่เขาลงไว้ในอินเทอร์เน็ตซะส่วนมากเขาจะเล่นเป็นหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะครับผมเขาจะ ว่ากันไปทางนั้นผมก็ต้องว่าไปตามเขานะครับสำหรับองค์นี้นะองค์นี้ไม่ใช่องค์นี้เอามาเป็นประภาพประกอบเฉยๆเอามา <laughs> นั้นมาให้ดูเฉยๆว่าเป็นซุ้มกอเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เออนะฮะ อันนี้ก็เป็นเนื้อผงยาอันนี้คือเนื้อดินนะฮะเนี่ยมันจะต่างกันอยู่นะครับต่างกันอยู่นะครับเนี่ยเนี่ยเนื้อผงยากับเนื้อดิน อ่านะครับผมก็เขาว่ากันไป ทางหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วหรือสายวัดกลางบางแก้วนั่นแหละแต่ไม่ถึงหลวงปู่บุญหรอกนะฮะดีไม่ดีไม่หลวงไม่ถึงหลวงปู่เพิ่มหรอกนะแต่ว่าไปดูในข้อมูลเขาก็เป็นหลวงปู่เพิ่มเลยเอ้านะครับถ้าชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับก็พิจารณาเอานะครับก็ค่อยๆดูไปนะครับ ค่อยๆพิจารณานะครับเงินเรานะฮะเรา เช่าแล้วก็เงินเราเอาที่สบายใจตัวเองเออแต่ว่าอย่าไปเช่าแพงนะฮะหา เช่าแบบว่า ถ้าอยากจะแบบเขาเรียกนะประลองฝีมือประลองสายตาก็เช่าแบบราคา เบาๆเอาค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับผมโอเคนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ